สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเจริญอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยรู้จักผักค่ะ ก่อนที่เราจะมารู้จักผัก คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ
อยากแข็งแรงกิน vegetable ผัก ผักมีหลายชนิดมากมาย ไปดูกันไหม เริ่มที่ cabbage กะหล่ำปลี เอากะหล่ำปลีทำสลัด และยังใส่ผักอีกมากมี มาดูตรงนี้ในสลัดยังมี cucumber แตงกวา และสลัดมี spinach ผักโขมสีเขียวเข้มกินคล่องคอนักนะ แต่ว่าในสลัดยังมีผักอีกหลายสี เช่นแครอทแครอทมีสีส้ม หรือ corn ข้าวโพดสีเหลืองสวยดี และสลัดควรมี tomato มะเขือเทศ อย่าลืม onion หอมหัวใหญ่ ให้กลิ่นแรงถึงใจ แต่ไม่เผ็ด ตอนกินสลัดโรย pepper พริกไทยหอมอร่อยดี ใส่ bean ถั่วเพิ่มก็น่าลอง ใส่ pumpkin ฟักทองก็เข้าที แต่อย่าใส่ celery ผักขึ้นฉ่ายเอาไว้ทำอาหารจีน อย่าใส่ leek ต้นหอมและ chili พริก และก็อย่าใช้ garlic กระเทียม ต้นหอมพริกกระเทียม จะเก็บเอาไว้ทำอาหารไทย และจะเก็บเอาเลมอนมะนาว รวมทั้งเก็บเอา lemongrass ตะไคร้ทำต้มยำหม้อใหญ่ ใส่กุ้งและ mushroom เห็ด ต้มยำใส่ข่าไม่ใส่ขิง ถ้าใส่ ginger ขิงจะยิ่งเผ็ด แค่นี้ก็น้ำตาเล็ดต้มยำรสเผ็ด แต่คนยังรับประทาน มื้อนี้ยังมี Morning Glory ผักบุ้งผัดกับเต้าเจี้ยวใส่จาน น่ากินทั้งนั้น แต่น่าเสียดายข้าวไม่ได้หุง หิวแล้วจึงกินขนมกรอบ potato มันฝรั่งทอดในถุง ข้าวยังไม่ได้หุง จะรอก็คงไม่ไหว แต่ยังดีที่มีสลัด ในสลัดมีผักมากมาย จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างกายแข็งแรง จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างกายแข็งแร ง
ค่ะเมื่อเด็กๆฟังเพลงจบแล้วนะคะ เรามารู้จักผักกันดีกว่านะคะ ผักมีหลายชนิด มีลักษณะรูปร่าง ขนาด สีที่แตกต่างกัน ผักมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยสร้างภูมิต้านทาน ให้ผิวพรรณดี และช่วยให้ในการขับถ่ายให้คล่องนะคะ ดังนั้นเราควรรับประทานผักเป็นประจำ และควรล้างผักก่อนรับประทานให้สะอาดนะคะ ผักแต่ละชนิดมีลักษณะสีที่แตกต่างกัน ผักรับประทานใบนะคะ จะมีสีเขียว เช่นคะน้า กวางตุ้ง บรอกโคลี ผักที่เรารับประทานผลนะคะ จะมีสีแดง สีเหลือง สีส้ม สีขาว เช่นมะเขือเทศ ฟักทอง แครอท หัวไชเท้า มะเขือเปราะ แตงกวา และอีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะ เราสามารถปลูกผักไว้รับประทานเองได้ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ และเราควรดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักเจริญเติบโต เราจะได้มีผักไว้รับประทาน เด็กๆ อย่าลืมรับประทานผักกันด้วยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมรับประทานผักกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ